นายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการป้องกันควบคุม และบังคับใช้กฎหมาย ในสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนปากน้ำชุมพร โดยระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น อาสาสมัครในพื้นที่ จัดประชุมปฏิบัติการออกตรวจตรา ป้องปราม และกำกับการเคลื่อนย้ายของแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่ปากน้ำชุมพร อีกทั้งยังเป็นการควบคุมและดูแลผู้ที่มีคำสั่งกักตัว ให้ปฏิบัติตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดโดยเคร่งครัด เพื่อไม่ให้มีการระบาดโควิด สิบเก้า ในชุมชนปากน้ำชุมพร ให้สามารถควบคุมและยุติได้โดยเร็วนายสมพร ปัจฉิมเพชรเปิดเผยว่า จากการประเมินสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชุมพร ขณะนี้มีเพียงปากน้ำชุมพรพื้นที่เดียวที่ยังเป็นพื้นที่สีแดง พบผู้ติดเชื้อรายวันยอดสูงมาก ส่วนพื้นที่อื่นลดลงแล้ว อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ ดังนั้นเราจึงต้องควบคุมพื้นที่ตำบลปากน้ำ ตำบลหาดทรายรี ตำบลท่ายาง ให้ได้ ซึ่งเราจะนำเจ้าหน้าที่สปก.ส่วนหน้า พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มาปฏิบัติการที่เทศบาลปากน้ำชุมพร ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการหยุดการเคลื่อนย้ายคนให้น้อยที่สุด เพราะโรคติดไปกับคน โดยจะมีการประชาสัมพันธ์สองภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาเมียนมา ประกาศให้ทุกคนงดการเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็น ผู้ที่ถูกกักตัวต้องกักตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ผู้ที่อยู่บ้านก็ต้องอย่าออกนอกบ้าน อย่าออกนอกตำบล โดยจะมีมาตรการแนวทางปฏิบัติทั้งในส่วนของการดำเนินการในโรงงาน ชุมชน และในเรือ เช่นพรุ่งนี้จะมีเรือเสี่ยงสูงเข้ามาสองลำ เราก็จะนำทุกคนที่อยู่ในเรือทั้งหมดมาตรวจ ใครมีผลเป็นบวกก็จะส่งตัวไปรักษา คนที่อยู่ในเรือลำเดียวกันก็จะเป็นผู้เสี่ยงสูง จะต้องกักตัว และมีการติดตามอย่างเป็นระบบ